เราเป็นพระท่านว่าอย่างนั้น ที่นี่พอ ท่านพูดอย่างนั้นท่านบอกว่า ตอนนั้นน่ะ เธอยังไม่ได้สำเร็จ อริยมรรคอริยผล ท่านว่าอย่างนั้น ท่าน บอกว่า เราเป็นห่วงเธอเนี่ย เพราะ ในสมัยนั้นเธอยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เธอเกิดเป็นไข้มาลาเรีย ในช่วงนั้นกำลังเดินธุดงค์จะไปถึงที่พักห่างที่พัก เดินยังไม่ถึงเนี่ยประมาณอีก 2-3 ชั่วโมงก็จะถึงแล้ว จากนั้นคิดว่า3 ทุ่มจะไปถึง ตอนนั้นนะมันเป็นบ่าย 4 โมงแล้ว นะเดี๋ยวเหลือทางเดินทางที่จะเดินไปอีก30 กิโล เดินไปถึงครึ่งทางนะไข้มาลาเรียมันขึ้น นะเราก็เป็นเณรน้อยทั้งพายบาตรแบกกดหิ้วกาน้ำเนี่ย เดินนำหน้า ท่านให้เดินนำหน้าท่านคล้ายๆว่าท่านคุมเราไป ท่านก็รู้ว่าเราเป็นไข้ขึ้นหนักอยู่แต่ต้องเดินทางด้วยกัน บังเอิญไข้มันขึ้นสูงนะไข้ขึ้นสูงมาลาเรียมันขึ้น หลวงปู่ก็เลยชัก ในขามันงอขึ้นมาเนี่ยก็ล้มขมำลงชักกระเดี่ยวกระเดี่ยววนไปวนมาอยู่กับพื้นดิน องค์ท่านพระอุปคุตท่านก็ยืนอยู่ ท่านเหมือนกับจะก้มลงไปกราบไปอุ้มเรานะ จะก้มอุ้มเราในภาพนะในภาพที่หลวงปู่ได้เห็นนิมิต นั่นแหละเวลาขณะที่ท่านเล่าอยู่นั่นนะ ท่านเล่าอยู่บนที่ลอยอยู่บนอากาศภาพของเราเห็นประเทศอินเดียตามที่ท่านพูดหมดทุกอย่าง นี่แหละ จิตใจถึงได้ผูกพันกับพระอุปคุตนะ ถึงได้สร้างพระอุปคุตขึ้นมานี่แหละ แต่ว่าพระอุปคุตเนี่ย เป็นผู้ที่ สำคัญที่สุดในพุทธศาสนาในยุคต่อมา ในยุคต่อมาที่หลังจากนั้นมา ช่วงพระเจ้าอโศกมหาราชฟื้นฟูพุทธศาสนามาเนี่ย แล้วก็ในขณะที่พระเจ้าอโศกก่อนที่จะมาฟื้นฟูพุทธศาสนา ก่อนนั้นเนี่ยต้องไปล่าราชอาณานิคมไปหลายประเทศนะ จนไปถึงตาลิบันได้ไปเจาะภูเขาสร้างพระพุทธรูปที่ตาลิบันนะ แล้วก็ สร้างถ้ำอจันตาทั้งที่หมด สร้างโบสถ์วิหาร สร้าง ศาลาการประเรียนเป็นหอประชุมใหญ่สร้างเจดีย์อะไรนี่ทั่วโลกในครั้งนั้น นี่คือพระเจ้าอโศกไปสร้าง ทำไมถึงไปสร้างอย่างนั้น เพราะพระเจ้าอโศกระลึกได้ว่าตัวเองเนี่ยล่ารัฐอาณานิคมในสมัยนั้นเนี่ย เหยียบ เลือดคนเนี่ยท่วมหลังเท้า ฆ่าคนตายใครไม่มาสวามิภักดิ์ ตัดคอทิ้งเลยว่างั้นนะสั่งลูกน้องตัดเพราะฉะนั้นเลยสาธารณสงครามโลกเมื่อสงครามสงบลงไปแล้วยึดประเทศชาติบ้านเมืองได้หมดแล้วก็เรามาลึกว่าเอ๊ะเราฆ่าคนมากอย่างนี้ เราจะไม่มีบาปมีกรรมเหรอ แล้วเราจะทำยังไงนอกจากพระพุทธศาสนา ไม่มีอย่างอื่นแล้วที่จะมาแก้กรรมนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะฟื้นฟูพุทธศาสนาก็เลยมาสร้าง วัดวาอารามขึ้นมา แต่ในขณะที่นั้นที่ พระเจ้าอโศกจะสร้างอยากที่จะสร้างพระมหาเจดีย์ขึ้นมา บรรจุ สิ่งที่สำคัญคือพระพุทธรูป องค์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือจะ บรรจุ พระธาตุของพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลายอย่างนี้ พญามาร เป็นตัวร้ายที่สุดในสมัยนั้น พญามารเนี่ย คอยจะเบียดเบียนพระพุทธศาสนาไม่ให้ศาสนาเจริญขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าอโศกสร้าง อาคารขึ้นมาใกล้จะเสร็จเนี่ยพญามารจะไล่คาถาไล่มนต์ และกำหนดจิตไล่มนต์มนต์นั้นจะกลายเป็นพายุหมุน พระมหาเจดีย์หรือวิหารอะไรม้วนลงกับพื้นดิน ลากพระนาสูรไปหมดเนี่ย เหมือนกับซาลิมิตมาบ้านเราเลย <laughs> มันเป็นอย่างนั้นมันพังลงอย่างนั้นเลยทำ7 ปียังไม่ได้ขึ้นสักอันเลย ทำอยู่ที่ไหนก็ไม่ขึ้นขึ้นมาแล้วก็จะเสร็จก็ถูกพยาบาลทำลาย หลังจากนั้นพระเจ้าโศกก็ท้อใจ เอ๊ะจะทำยังไงนะก็ไปปรึกษา พราหมณ์ พวกปุโรหิตทั้งหลาย พราหมณ์ปุโรหิตทั้งหลายก็เลย เล่าให้ พระเจ้าอโศกฟังว่า มีพระสำคัญอยู่รูปหนึ่งอยู่ที่ตามชนบทชายแดนแห่งประเทศ ท่านชื่ออะไรชื่อพระอุปคุต นะ ท่านโลกนี้เป็นผู้ที่มีบุญญาบารมีมาก ถ้าท่านองค์นี้มาช่วย งานของพระราชาก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพราะฉะนั้น พระเจ้าอโศกถึงให้คนไปนิมนต์พระอุปคุตมา พอนิมนต์พระอุปคุตมาพระอุปคุตมาเห็นเหตุการณ์ ถ้าอย่างนั้นนะถ้าฟื้นฟูพุทธศาสนาเราเห็นดีด้วย เราจะช่วยเหลือเนี่ย พระอุปคุต รับปากคำกับพระเจ้าอโศกมหาราช ทีนี้เมื่อมีการก่อสร้างอยู่ที่ไหน สร้างเจดีย์อยู่ที่ไหนสร้างวิหารอยู่ที่ไหนพระอุปคุตจะไปนั่งกำหนดจิตดู พอสร้างขึ้นมาใกล้จะเสร็จ พายุมันมาแล้ว มองเห็นแล้ว สีดำสีแดงหมุนตึงตั้งตึงสั่งฟ้าร้องสนั่นมาแล้ว กำหนดจิตลงไปโอ้ยพญามารมันร้ายมนนะ มันจะมาทำลาย พระพุทธก็ รวมจิตจับพระอุปคุตเลยจับพญามารเลยว่างั้นนะพระอุปคุตจับพญามาร ลายมนไปจับพญามาร พอจับพญามาร ฤทธิ์ของพญามารก็หมด พายุก็สงบลงไป พระอุปคุตก็ เสกหนังหมาเน่ามัดพระอุปคุตพระอุปคุตเสกหมาเน่ามัดพญามารใส่ภูเขาอ่ะ ภูเขาหินอ่ะมัดใส่เลยว่างั้นนะ มัดไว้ตั้ง7 ปี 7 เดือน 7 วัน นะ จนสร้าง วัดวาศาสนาสำเร็จหมด ถ้าสร้างเสร็จแล้วพระอุปคุตบอกว่าจะปล่อย พอเสร็จหมดแล้วพยาบาลก็รู้เนี่ยทำเสร็จหมดแล้วท่านอาจารย์เมื่อไรจะปล่อย เสร็จหมดแล้วเมื่อไรทำไมจะปล่อยทำไมไม่รักษาสัญญาเหมือนกัน เราจะปล่อยอยู่ เสร็จเราก็รู้ว่าเสร็จ แต่ก่อนที่จะให้เราปล่อยเนี่ยต้องรับไตรสรณคมเสียก่อน นะ ถ้าไม่รับไตรสรณคมเราไม่ปล่อยเป็นเด็ดขาด จะมัดให้ตายอยู่ที่นี่นะ พญามารก็กลัวตายก็รับไตรสรณคม นะ รับไตรสรณคมก็ เรารับศีลว่าไงเมื่อกี้เนี่ย พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ถึงรับ อุโบรักษาอุโบสถศีลเนี่ยให้รักษาอุโบสถศีลตลอดชีวิตเนี่ย รับไตรสรณคมก็คือนับถือพระพุทธเจ้า จะปฏิบัติตามคำสั่งสอนพุทธเจ้าเชื่อฟังพระอรหันต์เคารพในพระอรหันต์ที่เป็นสาวกของพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น จากนั้นมา จนไปถึงยุคพระศรีอริยเมตไตร พญามารจะไม่มานิมนต์ พระศรีอริยเมตไตรเข้าไปสู่ปรินิพพานแล้วนะ เพราะฉะนั้นยุคพระศรีอริยเมตไตรจะมีอายุเป็นหมื่นเป็น 80,000 ปีนะ ไม่ใช่ธรรมดาเลยเนี่ยพวกเราเนี่ยจะมีอายุ 80,000 ปี คน 80,000 ปีทำไมอายุยืนแท้ มันจะเป็นล้นโลกเหรอ มันจะล้นยังไงใครเกิดขึ้นมาก็ตัดกิเลสหมดแล้ว ไม่มีคู่ครองแล้วเป็นหมันกันหมด มีเท่าไหร่ก็มีเท่านั้น ก็จบเลยอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่มีพยามารมานิมนต์ให้ปรินิพพานนะฮะ ทุกคนอยู่ที่นี่เป็นพระอรหันต์ไปอยู่ที่ไหนก็เสมอเดิมอยู่นั้น มันเป็นอย่างนั้น นี่เนี่ยฤทธิ์ของพระอุปคุตอยู่ในซอง ผ้าป่านี่เด้อเอาไปห้อยแขนคออันนี้ป้องกันภูตผีปีศาจได้ หลวงปู่รับรองคุณภาพนะ ที่ผ้าป่าทำไมถึงทำผ้าป่านี่ขึ้นมาหลวงปู่ไปชายแดน ทาง เชียงใหม่ ต่อเขตกับมาพวกไทยใหญ่ พวกไทยใหญ่ก็มีคนยากจนเข็นใจอยู่ในป่าในเขาห่างจากในเมืองไป100 กิโล200 กิโลอย่างเนี้ยเป็นคนทุกข์ยากลำบากไม่มีที่ทำไร่ทำนา มีแต่รับจ้าง เก็บ ชามั่งเก็บอะไรถ้าวันไหนไม่มีงาน ชาไม่ต่อยอดก็ไม่มีอาหารจะกินอย่างเนี้ย แล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยมาหาหมอ ที่เชียงใหม่อย่างนี้ก็ไม่มีที่พัก ทาง100-200 กิโลเนี่ยหมอก็บอกว่าตอนนี้ ผลตรวจ เลือด ยังไม่ออกมาอีก7 วันถึงกลับมาฟังนะอย่างนี้ให้กลับบ้านเสียก่อนมันจะกลับไปยังไงค่ารถจะกลับไปถึงบ้านมันกลับไปไม่ได้แล้วผลสุดท้ายก็นอนตามฟุตบาทที่โรงพยาบาลนั่นนะ เต็มอยู่นั่นทั้งแดดอย่างนี้ก็ต้องนอนตากอยู่นั้นฝนก็ตากฝนเขาไม่ให้ได้ไปอยู่ในโรงพยาบาลหรอกดูที่โรงพยาบาลบ้านเราก็เหมือนกันเขาไม่ให้อยู่ในโรงพยาบาลนะ แต่พวกเรามันอยู่ในเมืองก็กลับมาบ้านได้แต่เขาอะ จะไปอยู่ที่ไหนล่ะ ที่นี่หลวงปู่ไปเห็นเหตุการณ์แล้วก็เลยไปประชุมกันกับคณะแพทย์คณะหมอที่โรงพยาบาลสวนดอก แล้วก็พร้อมกับด้วยกับเจ้ายอดศึก ที่เป็น ทหารกองบัญชาการทหารสูงสุดของไทยใหญ่ มาประชุมกันแล้วก็ตกลงมาซื้อที่ดิน ได้100 ตารางวา110 ตารางวา จะสร้างหอพักขึ้นตอนนี้ขึ้นชั้นที่3แล้ว นะหลวงปู่ไปทำได้3 ปีนี้นะขึ้นชั้นที่3แล้ว ยังขาดปัจจัยก็เลยคิดว่าจะไปต่อเติมให้มันถึงชั้นที่4สำหรับคนเจ็บไข้ได้ป่วยมาตามชนบททุกข์ยากลำบากจะให้ไปพักฟรีที่นั่นไม่ต้องให้เขากลับบ้าน อันนี้แหละ เราก็สงสารเขาสงเคราะห์คนยากจน ถ้าใครพอมีพอที่จะช่วยเหลือกันได้ก็มาคนละ5 บาท 10 บาท หมื่นคนล้านคนล้านคนถ้าได้คนละ1 บาทแล้วคนละ5 บาทเนี่ยนะ ล้านคนเนี่ยรับรองว่าได้ละ5 ล้านเสร็จแน่นอน <laughs> ไม่เอาถึง60 ล้านหรอกเอาแค่ล้านคนพอคนละ5 บาท
หลวงปู่ครับโยมก็ถามว่ามีดไว้ทำอะไรครับ
อ๋ออันนี้มันก็เรื่อง อันนี้เป็นยามีดหมอที่เอามานี่ก็เป็น ลงอักขระที่ ป้องกันพวกคุณผีปีศาจอะไรนี่แหละป้องกันคุณไสย บางทีคนไม่สบายก็ลงในน้ำทำเอาลงในน้ำเอาน้ำมากินมาอาบ ก็ได้ อธิษฐานเอา นะ พวกของที่ทางหลวงปู่ทำมานี่ก็ มาเป็นของขวัญไม่ใช่ว่าเอามาขายนะ เอาเป็นของขวัญแล้วแต่ใครจะสมัครหรือจะรับเอาเพราะว่า <coughs> ที่ บางทีมันก็ต้องตีราคาบ้างเพราะว่ามันลงทุนมา ตีราคาอย่างที่คนบริจาค 1,000 บาทได้ตะกรุดอันหนึ่งอย่างนี้คือให้เป็นของขวัญบางคนเขาก็ไม่เอาหรอกเขาถวายเป็นหมื่นเป็นแสน เขาก็ไม่เอาแต่ว่า เราอันนี้เป็นสำหรับมาสงเคราะห์กันในระหว่าง พวกทำบุญด้วยกันหลวงปู่ก็ไม่อยากเอาฟรีๆว่างั้นนะอยากให้ เป็นขวัญกำลังใจ เป็นสิ่งที่ตอบแทนแล้วก็มีคุณภาพด้วยถ้าไม่มีคุณภาพก็ไม่ทำมา อย่างสายสิญจน์เนี่ยนะ สายสิญจน์เนี่ย อันนี้ ไม่ได้โม้นะ ตอนนี้อยากให้ผีเข้าคนมาตอนนี้อยากจะมัดให้ดูนะ มัดให้ดูเลย รับรองว่าออกมาได้ร้องแอ๊กแอ๊กอยู่นั่นแน่นอนนะ <laughs> ทุกอย่างเหรียญก็เหมือนกัน
เป็นกิโลนะรัศมีเป็นกิโล
นะ อะไร
หลวงปู่บอก เป็นกิโลเลย
<laughs>
รัศมีเป็นของคนอื่นผีไม่กลัวนะ
ฮะ โอ้ยอันนี้มันติดตัวอันนี้มันติดตัว อยู่ที่อาคารมันก็ได้แต่ว่ามันก็รักษาอาคารมันไม่ได้รักษาเรา <laughs> อะไรถ้าเราได้ไปก็เอาไปคุ้มครองป้องกัน โอ้ย ไปมหาสารคามเมื่อ วัน 2-3 วันที่มาผ่านมาเนี่ยนะ
ฟังแต่แล้วฟัง
มาจากสารคามก็มานี่ พอเอาซองนี้ออกไปไม่พอกัน
ไม่พอไม่ตี
เพราะว่าคนสารคามเนี่ยเขารู้คุณภาพที่เหรียญหลวงปู่สายสิญจน์ของหลวงปู่เนี่ยทุกอย่างนะ มอสารคามเนี่ยผีเข้าอาจารย์ที่มอสารคามนะ เอาไปหาหมอผีที่ไหนไม่กลัวพอถือสายสิญจน์หลวงปู่ไปกูจะไปแล้วกูจะไปแล้วไปเลยว่างั้นนะ แล้วเด็กนักเรียนไปทัศนศึกษา40 กว่าคนนอนเป็นแถวเต็มวัด พระอยู่ที่นั่น ทำยังไงก็ไม่หาย พอถือเหรียญหลวงปู่ไปเท่านั้นหายหมดเลย <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่สารคามเนี่ย พอเห็นของหลวงปู่ไปแย่งกัน ปกติมันแจกซองเนี่ยมันแจกยากใช่ไหมเพราะว่ามีเหรียญกับสายสิญจน์นั้นโอ้ย แซงกันเข้ามาเลย <laughs> เพราะเขารู้คุณภาพเขารู้คุณภาพอย่างนี้นะทางโน้นเขาได้ใช้ อันนี้ก็ไป บ้านของโยม โยม อะไร โยม ชัย ที่ กันทลักษ์ ภรรยาเขานั่นถูกคุณไสยมาหลายปีแล้ว แล้วก็นอนก็นอนไม่ได้ถูกแทงถูกอะไรทั้งตัว ใครก็รักษาไม่หายคนสุดท้ายก็มาหาหลวงปู่ก็ทำน้ำมนต์กับสายสิญจน์กับ เหรียญเนี่ยคล้องคอให้ก็หาย อันนี้มัน ปกติแล้ว อะไรมันใช้ได้หลายอย่างช่วยคนแต่เราไม่ได้ถามว่าตังค์เขาหรอกเขาจะแต่เขาก็มาให้นะเขารวยอยู่ เขาก็ถวายอยู่ ที่นี่พวกเราก็เอาไปคุ้มครองป้องกันนะ มันเป็นมาแล้วเนี่ยมันลำบากเนี่ยแต่ถ้ามันยังไม่เป็นเนี่ยมันดี ยิ่งไปโน่นหาดใหญ่เพิ่งไปหาดใหญ่กลับมา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอยู่หาดใหญ่นะไปที่โน่นโอ้ ผีตามคนที่นะ คนนั่นมากับผีตามมาคนนี้มากับผีตามมาแหมมันเยอะดิปู หนักไปทั้งตัวลุกจะไม่ขึ้นเขาว่า เดินไปในพวกนึงขี่ตามคอเนี่ยพวกนึงยังกวักมือเอาอยู่ที่นู่น ไม่รู้ว่าจะทำยังไงหนูได้ปิดตาไว้ไหม ปิดตาก็ยังเห็นอยู่ <laughs> เขาก็เลยพากันไปหา ที่วัดป่าแสงธรรม นะ ทีนี้พอไป จะเข้าไปรู้ว่าหลวงปู่ไปที่นั่น เขาเข้าไปหา ผีมันมาดักอยู่ทางนู้นไกลๆนู่น แต่มันไม่ตามมาที่ปกติถ้าหลวงปู่ไม่อยู่มันจะตามมาวัดนะ พอหลวงปู่อยู่หลวงปู่ถามวันนี้มันมาไหมเขาไม่มาเขาอยู่นู่นไกลๆหมดเลย <laughs> ไม่กล้ามาแล้วอยู่ในเมืองหมดเลย <laughs> เขาเห็นเองเนี่ยนะแต่เราคนเราไม่เห็นหรอกแต่ว่าเขาเห็นมันเยอะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ล่ะ เรายังไม่ได้ไปอะไรเลยก็เลยให้สายสิญจน์กับนี่แหละเหรียญเนี่ยให้เขาไป แขวนคอก็ทำน้ำมนต์ให้ โอ้มีแต่ผีไปที่ไหนนะ เขาได้ยินข่าวว่าหลวงปู่ไปแต่ละคนเนี่ยพวกผีจะมาหมดละ <laughs> ข่าวมันไปทั่วโลกเลย ตอนนี้ ทางยุโรปได้ยินว่าหลวงปู่จะไปหลวงปู่จะไปยุโรปวันที่
19
19 เดือนพฤษภาเลยนะ
เยอรมัน
ทางโน้นเขาสั่งมา เขาสั่งมา
หมดแล้วหมดเลย ปู่บอกจะเสียใจ
ไม่ต้องเอาอะไรไปเขาบอกว่าเอาแต่สายสิญจน์ไปก็พอ ทางยุโรป หลายประเทศที่โทรมาได้ส่งสายสิญจน์ไปให้ นะ แต่ละคนเนี่ยถูกทำอยู่ที่โน่นหลายอย่างหลายประการ พอหายแล้ว เจ็บไข้ได้ป่วยมาทีหลังไปหาหมอหมอฝรั่งฉีดยาเข็มหักหมด เขาก็ได้ถอดสายสิญจน์ออก แล้วก็ฝรั่งยอมเลยว่างั้น <laughs> คนหนึ่งเป็นผู้หญิงอยู่ที่ เนเธอร์แลนด์ แต่คนหนึ่งอยู่ที่นู่นอเมริกาเป็นผู้ชาย เขาฉีดยาไม่เข้ามีสองคนเขาก็บอกกันไปทั่วโลกแล้วล่ะ ว่าคุณภาพสายสิญจน์เนี่ยไม่ใช่ธรรมดา ผูกสายสิญจน์ใส่ข้อมือไว้หมากัดก็ไม่เข้าแล้ว
เออ
อันนี้ไม่ใช่โม้นะแต่คนที่เขาเจอแล้วเขามาพูดให้ฟังแต่ไม่ได้กัดหลวงปู่หรอก <laughs> กัดคนอื่น <laughs> แต่มันเคยกัดอยู่ครั้งหนึ่งที่หลวงปู่ไปบ้านโนนสูงจังหวัดอุดรนะ ไปตอนนั้นนะไปเป็นช่าง สร้างศาลาอย่างนี้แหละ ช่างคอนกรีตเทเสาคอนกรีตไม่มีแต่หลวงปู่เป็นช่าง นะสมัยนั้นนะไปทำวัดป่าใหม่อยู่ที่วัดป่าบ้านโนนสูง ปีนั้นไปทำศาลาอยู่ที่ ศรีธาตุวัดหนึ่ง แล้วออกจากศรีธาตุก็ไปบ้านโนนสูง ตอนกลางคืนมาเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านบ้านโนนสูงกับหลวงปู่บุญเกิดหลวงปู่เดินตามหลังหลวงปู่บุญเกิดเดินนำหน้า หมาบ้านหนึ่งเขาปล่อยออกมาโหมันดุเนี่ย มันมาคาบขาหลวงปู่เนี่ย มันคาบฟัดอยู่นี่แหละขาพวกเราก็ปลิวว่อนเลยขาเนี่ยเอาลงไปเอาลงไปก็เลยว่าอย่างไง มันซัดไปซัดมา มันเหมือนกับว่าฟันมันรูดเลยรูดขาเรา
อ๋อ
เปิดเนี่ยแต่ครับ มันรูดเลย พอมันรูดอย่างมันแกงอย่างนี้หัวมัน ลงคลองน้ำลงร่องน้ำ ใส่คอนกรีตเลยเด้ง <laughs> วิ่งเข้าบ้านไปเลยมาดูขาเรามันเป็นแต่คลองเลยพิเศษมันไม่เข้า แต่เราก็ไม่ได้ขังอะไรหรอกแต่ว่ามันกัดไม่เข้ามันฟันมันไม่คมมั้ง <laughs>
อ่า
อันนี้อะไร อะไรก็แปลกๆเลย
ที่หลวงปู่บอกว่า เวลาผีเห็นมันมีแสงเหมือนฟ้าแลบอ่ะ
อันนี้
เออเงี้ย
ถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยจะไม่เห็น
เออ
น้ำมนต์นี่เหมือนกันนะ
เออ
น้ำมนต์หลวงปู่เนี่ยถ้ามีผีเข้าเนี่ยนะ น้ำร้อนที่เราต้มอยู่ยังไม่ร้อนเท่านะ
โอ้
ลาดผีเนี่ยนะ สายสิญจน์นี่ผูกข้อมือเหมือนกับไฟไหม้แขนเลยนะ เนี่ยเหมือนกับไฟไหม้แขนถ้าคนปีผีนะ อยู่วัดธรรมมงคลน่ะผีเข้าทรงคนเขาเอามาพอถูกน้ำมนต์หลวงปู่ซาก ดิ้นว่าย ตามพื้นกุฏิอย่างเนี้ยปูกระเบื้องอย่างนี้แหละ เป็นผู้หญิงพวกที่มาด้วยกันหลวงปู่ว่าเอาน้ำมนต์เนี่ยไปกินกลัวน้ำมนต์กลัวจะเป็นเหมือนอย่างคนนั้นโอ้ แต่ละคนเนี่ยไม่กล้ากิน เฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอกเราไม่มีผีวะชิมดูหน่อยนึงเลย คนนั้นก็ ลองดูคนนี้ก็ลองดูเฮ้ย คนสุดท้ายกับคนหนึ่งได้ชิมดูไม่เป็นไรวะ คนสุดท้ายเอาไปแก้วก็ไม่เป็นไรน่าเห็นไหม มันเย็นไหมเย็นแต่ถามคนในผีเข้ามึงร้อนไหมร้อน นี่แหละลักษณะนี้คำว่าผีนะ มันเป็นอีกอย่างหนึ่งพวกนี้มันขี้บาปนะพวกขี้บาปไม่มีศีลมีธรรมถ้าถูกศีลธรรมคุณภาพของพระพุทธเจ้าเนี่ย ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันมีฤทธิ์นะนี่แหละเขาเรียกว่าบุญฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของหลวงปู่นะของพระพุทธเจ้านะ นี่แหละของศักดิ์สิทธิ์ ที่ว่าพระพุทธเจ้ากำจัดภัยได้จริงธรรมของพระพุทธเจ้ากำจัดภัยได้จริง พระอริยสงฆ์สาวกอรหันต์ทั้งหลายของพระพุทธเจ้ากำจัดภัยได้จริงนะอยู่ที่นี่นะ แล้วก็ลงรวมอยู่ที่นี่ละเสกลงไปที่นี่อธิษฐานถึงพระพุทธเจ้าทุกครั้งละ ไม่มีทิ้งพระพุทธเจ้าทิ้งพระพุทธเจ้าไม่ได้ เราต้องหนักแน่นกับพระพุทธเจ้า นี่คือคุณภาพมันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่โม้นะ ไม่ใช่โม้
เมื่อคืนมีเหมือนกันผีเข้า
เมื่อคืนผี มีคน
เมื่อคืนสดสดร้อนๆเลยผี
เอาละ เอ้าน้ำมนต์ยังไม่พรมนะมัวแต่โม้อยู่
เอา
สิทธิสุขี ตังพลังสยสุขังลาพัง โสเทภกยังสุขังพลังสิริอายุโทโนจะโภคังวุฒิจิยสวาสตวัสสา จะอายุจะสีวะสิทธิภวะตุเตภวตุสัพพมังคลังหลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเต เอ้าเจ้าวัดเดินมาเนี่ย เป็นหน้าที่ของเจ้าวัด เดินรอบๆแล้วออกโน่นโน่นโน่นเดินออกมา
โยมปวนโยมปวน โยมปวนอยู่ได้ทำงานอยู่
อาจารย์ลุกมาพรมน้ำมนต์แจก เจ้าว่านั่นแหละอาจารย์นั่นแหละพรม
ไม่เดี๋ยวจะมีภารกิจ
ตักแล้วกรอก
ไอ้
กรอก
เดี๋ยวต่อยอด เก่งยอดตาป่าก่อน
เอาไป ก่อน ครับ